สวัสดีครับผมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 วันนี้ก็จะมีวิชาคณิตศาสตร์ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ภาคเรียนที่ 2 เป็นการแนะนำการทำแบบฝึกหัดในการใช้ในการเรียนการสอนในห้องนะฮะก่อนอื่นนะจะเริ่มเรียนเรื่องอะไรเนี่ยเราต้องไปดูก่อนว่าเราเรียนเรื่องนั้นแล้วมันมีหัวข้อย่อยๆของเรื่องนี้มีเรื่องอะไรบ้างก็เข้าไปดูก่อนเลยในหัวข้อย่อยๆในเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นหัวข้อใหญ่คือสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะแล้วก็เรื่องย่อยๆก็จะมีความสัมพันธ์นะครับมีรูปแบบความสัมพันธ์นะครับรูปแบบความสัมพันธ์2 3นะครับมีความหมายของสมการคำตอบของสมการสมบัติการเท่ากันนะแล้วก็การแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว1 2นะครับ3นะการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว3 4 5นะครับเพราะฉะนั้น3 4 5 ข้อนะครับก็จะเป็นใจความสำคัญของเรื่องนี้นะครับเพราะว่าเรื่องนี้ชื่อว่าเรื่องการแก้สมการนะครับที่เหลือก็จะเป็นแค่ข้อมูลย่อยๆนะแล้วนะครับก็จะมีเกี่ยวกับการแก้โจทย์ปัญหานะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนเสริมนะครับใจความสำคัญของเรื่องนี้จริงๆนะครับอยู่ที่การแก้สมการครับถ้าแก้สมการเป็นนะเมื่อเราทราบแล้วนะครับว่าเราเรียนเรื่องนี้มีหัวข้ออะไรบ้างเราก็จะมาดูข้อสอบกันนะฮะทำไมต้องมาดูข้อสอบกันเพราะว่าการดูข้อสอบการสอบก่อนเรียนนะครับมันจะทำให้เราเนี่ยรู้ว่าเราควรที่จะโฟกัสจุดไหนในบทเรียนนั้นนะครับถ้าสมมุติว่าเปิดมาแล้วเรียนเลยโดยที่ไม่รู้ว่าข้อสอบจะออกยังไงไปทางไหนเราจะหาจุดหมายไม่เจอนะเพราะฉะนั้นในการเรียนแต่ละเรื่องของวิชาคณิตศาสตร์หรือว่าวิชาอื่นๆก็ตามนะครับมันจะมีจุดหมายในเรื่องนั้นๆเราจะรู้จุดหมายได้ก็ต่อเมื่อเราไปเปิดดูข้อสอบนะครับแล้วเราจะรู้ว่าข้อสอบมันออกอะไรอย่างข้อแรกนะครับข้อที่1ข้อที่ 1 จะเป็นการกำหนดรูปภาพนะครับเป็นการกำหนดรูปภาพว่ารูปต่อไปเนี่ยมันคือรูปอะไรนะครับรูปต่อไปคือรูปอะไรนะครับไปดูข้อ 2 ยังไม่ต้องทำนะครับยังไม่ให้ทำนะครับเป็นการหาจำนวนถัดไปนะเป็นการหาจำนวนถัดไปของจำนวนเนี้ยนะฮะจำนวนถัดไปเป็นจำนวนอะไรนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ไปดูข้อที่ 8 กันนะครับสมการข้อใดต่อไปนี้ใช้สมบัติการคูณนะครับข้อนี้ก็จะเป็นสมบัติของสมการอีกนะครับข้อ9นะครับจากสมบัติเท่านี้นะ คร่าวๆนะครับดูคร่าวๆนะครับข้อ 10 ก็จะประมาณนี้นะครับเป็นการหาตัวเลขมาแทนนะครับไปข้อ 11 ครับข้อ 11 ก็จะเป็นการหาตัวเลขมาแทนเหมือนกันนะครับข้อ 12 ก็จะเริ่มมีการแก้สมการโดยเศษส่วนเข้ามานะครับก็จะมีการบวกเข้าลบออกออกมานะครับข้อที่ 13 ก็จะมีการคูณแจกแจงเข้าไปนะครับสิ่งที่ครูโยงเนี่ยก็คือเรื่องการคูณแจกแจงนะครับนะไปข้อที่ 14 นะครับไปข้อที่ 14 ก็จะเป็นการแก้สมการออกมาแล้วนะครับเริ่มมีการแก้สมการออกมาแล้วข้อ 15 ก็จะเป็นโจทย์นะครับแล้วตีออกมาเป็นสมการนะตีออกมาเป็นสมการสมการก็คือมี x มี y นี่แหละ ดังนั้นนะครับ part แรกนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับการแนะนำบทเรียนนี้นะครับ ว่าเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับ ไปดูข้อสอบว่าควรจะโฟกัสที่จุดจุดไหนนะควรจะโฟกัสที่จุดจุดไหน เราถึงจะเรียนแบบมีจุดหมายนะไม่ใช่ว่าเรียนแบบไปเรื่อยๆรอไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆอันนี้ไม่รู้เรื่องแน่นอนนะครับ จับต้นชนปลายไม่ถูกนะครับแล้วก็มาวิเคราะห์ข้อสอบว่าดูมันมีเรื่องอะไรบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับในการเรียนแล้วก็รอติดตามคลิปต่อไปนะครับในคลิปที่1นะครับ